เซโตสุดผู้หญิงมาใหม่ว่ะ จัดหน่อยละกัน มาดูว่า 40 ใบมันจะออกไหม เออ โห ไม่ออกว่ะ ไม่ออกเลย เปิดอันนี้ก่อน การันตีหรือเปล่า 150หรือเปล่า ไม่ออกว่ะ มา 30,000 30,000 ปึ๊บ <laughs> ไม่ออกให้เลย ดอกนี้ต้องออกแล้ว ออกการันตี โอ้โห อ่ะ โอ้เรียบร้อย การันตี สวยว่ะ เป็นชุดฟรีที่สวยนะเนี่ย แบบบ้านๆแบบนี้แหละ ตามหามานาน หมวกสวยอ่ะ ชุดก็สวย ใส่ได้ทั้งชายหรือหญิงวะ ใส่ได้แต่หญิงเหรอ ไปแล้ว